เจอกันครับผมภูมิแคนดี้ <laughs> เฮ้ยลืมกดลืมกด เกือบไปเกือบไป จอโทรศัพท์ตัวเองไม่ดูมาดูจอ stream ไม่หา อย่ามาแย่งครับ อย่ามาแย่งผมจะเล่นตัวนี้ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าฮัลโหล โอ้ยมีท่าเต้นวะ freestyle dance มีพลังเท่าไหร่ใส่มาให้หมด เอาเซตนี้เลย เซตแบบแรงๆเลย ให้มันของพรีเมียมนี่หว่ากูไม่มีพรีเมียมนี่หว่า ก็มาดิวู เฮ้ย บุกเข้าไปหยุดไม่อยู่แล้ว <laughs> หยุดไม่อยู่แล้วครับ เฮ้ยมึงเอาไงวะลิโป้มึงเอาไงวะเฮ้ย เอาไงวะมึงไงวะตีแม่งดิตีแม่งดิตีแม่งดิ
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โหแย่งเวลกูอีก ไอ้เหี้ยมาเดินมึงจะเดินมาตัดป่าทำไมมาแย่งเวลอีก ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจริงๆเลย กูยังอยู่ป่าแรกเลย กำลังไปกำลังไปกำลังไป เฮ้ยเวโอไงวะ นี่ไงนี่ไง เฟิร์สบัตรไปดิหนู มาหน่อยมาหน่อยมามา มาดิ เออสวย สวย เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเออ ก็มาดิวูวู ก็มาดิวูวูเฮ้ยระวังบนระวังบน มังกรมังกรหน่อยมังกรหน่อย มังกรหน่อยทีมังกรหน่อย มังกรหน่อยดีมังกรหน่อยดี เอาแม่งดีเอาแม่งดี เฮ้ย เอาแม่งดี ให้เปิดหน่อยดิเปิดหน่อยดิ เออ โอ้ยเจ็บกระดูกเจ็บกระดูก ไปหนึ่งมาหนึ่งเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้าเฮ้ยเหอแตกหมดครับน้องๆ ไปเอาพับแม่งเลยเฮ้ย เอาไงกูวะ เฮ้ยเอาไงกู เอาไงกู นี่
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
นี่ไงเจ้าไงกูเล่า เจ้าไงกูก็แค่นั้นแหละก็มาเถอะ ก็มาเถอะฮัลโหล สะพาย motherfucker อะ เกินโหดเกินไปไม่มีใครโหดเท่านี้อีกแล้วครับ กิลเปิด map ออกเปิด map คือ บอกกิลเดอร์อ๋อ เอาแม่งดีก็เอาแม่งดี ก็เอาแม่งดีก็มาดิ โอ้โหไม่ไม่ตาย นี่ไงเกือบดีหนุ่ม แบบอยากได้อยากโดนอะไรอย่างเงี้ย เออก็มาดิ ก็มาดิ เอาดิ ก็เอาดิก็ร้องดิ ชิเลน แม่งไม่มีใครมาเลยกลางอ่ะ นี่คือมันมันคือสมุนมันใช่ไหม โอ้โหแม่งก็ไม่มีใครมาเลย นี่ไง ไอ้เชี่ยล้างมาหลอดมาหลอดสัตว์ <laughs> เอาดิ เอาแม่งดี เอาแม่งดี ไปแล้วไปแล้ว กลัวครับกลัวกลัว มาหลอดเปิดหน่อยมาหลอด นี่ไงนี่ไง เฮ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะ อย่าตายนะอย่าตายนะ เฮ้ย เฮ้ยค่าเจ็ดแอสซิสสองใครมันจะโหดเท่านี้กันวะท่านผู้ชม ใครมันจะโหดเท่านี้กันวะถามจริง ไม่มีครับ คือแบบถ้าให้พูดคือไม่มีเลยอะ คือแบบโหดกว่านี้ไม่ไม่มีแล้วครับอืม ขี้โมเกิน กิลเดอร์เอามังกรได้ป่ะกิลเดอร์ เออ เอาคลิปดิเอาคลิปก่อนเออสวยกิลเดอร์ นี่ไงเกิดอะไรหนุ่ม ถ้าเลือดไม่หมดมึงตายไปแล้ว บอกแค่นี้เลือดไม่หมดมึงตายไปแล้วไอ้หนุ่ม เฮ้ยบัฟฟ้ากูบัฟฟ้ากู ไอ้เหี้ย บัฟฟ้ากู เอาไงเปิดไหมล่ะเออเปิดดิ ก็มาดิวูวูเออ ไวโอยังไงไวโอ ไวไวโอหรือจะสู้ไวโอหรือจะสู้ไวโอหรือจะสู้เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันไม่ไม่ใช่ไวโอนี่หว่า เฮ้ยอืมไม่ตายว่ะน้องๆเฮ้ย โหดเกินไม่ตายได้ยังไง โอ้โหโคตรนัว นัวจัดถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน ถอยก่อน นัวเกินนัวเกิน เฮ้ยแบบตัดตัดไปลงคลิปได้ไหมเนี่ยแบบโคตรโหดอะ เฮ้ย โชว์สักทีนะ โล่ทองใช่ไหมเอ้ย โคตรเท่ครับน้องๆ น้องๆนี่น้องๆที่ไหนวะ เคลลี่ เคลลี่เก็บหน่อย คืออะไรวะ คืออย่างวะครับน้องๆน้องๆอีกแก จะเปิดหรือเปล่าแค่นั้นจะเปิดหรือเปล่า อยากเกิดก็เปิดมาครับอืม นี่ไงโง่ นี่ไง นี่ไงโคตรแรงโคตรแรงบอกแค่นี้โคตรแรง โคตรแรงอะบอกแค่นี้อะ โคตรแรงอะ สิบสองคิวก็ดูเอา ก็สิบสองคิวอะ ก็ดูเอา โคตรแรง โคตรแรงอะครับ เดี๋ยวมังกรก่อนเปล่า ถอยถอย มาเกงก้าหน่อยเหรอเอ้ยได้ได้ได้ ถ้าถ้าไม่มีคนเล่นเมดเดี๋ยวผมเล่นให้มาเกงก้าโอเคโอเค เฮ้ยผมอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมมันคือมาเกงก้าใช่ไหมไอตัวตลกอะใช่ไหม ตัวตลกที่มันพิษใช่ไหม มา อ่านถูกหรือเปล่า ไม่ได้เล่นสองปี นี่ไง นี่เราจะสู้ไวโอหรือ จะสู้ก็บอกแค่นี้แหละ หรือจะสู้ล่ะ ให้สามเลยนะ ไวโอยังไงไวโอ ไวโอหรือจะสู้ไวโอ ไวโอเลตไวโอเลตไวโอเลตก็มาดิ ดาบแดงแล้วด้วยดาบแดงมาแล้วด้วย นี่ไง นี่ไง หมายถึง อ๋อเมกาอ๋อโทษโทษ <laughs> ขอโทษครับ <laughs> ผมอ่านผิดนะ เมกาโอ้คงไม่ถึงครับคงไม่ถึง เมกาคงไม่ถึงคงทำไม่ได้ครับ ยากเกิน โชโล่ไปโชโล่ไป ตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมอย่างเดียว ตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมตีป้อมจบครับจบ จบเกม จบเกมครับผม เมกาผมทำไม่ได้หรอก <laughs> ยากเกิน